พาไปที่งานแต่งที่จังหวัดลำปางนะครับที่นี่ใครลืมเอาซองไปหรือไม่สะดวกให้เงินสดไม่เป็นไร
<laughs> บางคนลืม
เขารับบัตรเครดิตนะฮะ
เอางั้นเลย
ก็ตั้งกันหน้างานเลยอ่าใครลืมเอามาก็รูดได้เลยแล้วก็ในงานนี้มีการแจกรางวัลอย่างที่พี่อ๊อฟถอยมายัง
<laughs>
ไอโฟน หกเอส
ไม่ ประหยัด
ประหยัดเหรอที่งานเขาแจกด้วยนะเครื่องหนึ่งตั้งหลายตังค์นะครับบอกว่าเป็นการคืนความสุขให้กับแขกที่มาร่วมในงานนะครับงานนี้จัดขึ้นในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับเป็นงานแต่งของ
อืม <laughs> ของฟรี เจ้าสาวน่ารักใช่ไหม
<laughs> คู่บ่าวสาวที่เตรียมงานกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นเจ้าของร้านผลิตสื่อโฆษณา เขามีธีมในงานด้วยนะใช้ชื่อว่ามหกรรมงานแต่งพิสดารบันลือโลก ก็จัดขึ้นในรูปแบบของงานวัดเห็นไหมก็จะมี
เอาเป็นงานวัดเลยนี่ไง
มีอะไรกิจกรรมให้เล่นกันอ่าส่วนนี้เป็นการตั้งเครื่องรูดบัตรหน้างานกันเลยทีเดียวเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
โอ้คนนี้สองพันน่ะ อ่า
อ๋อ นี่ดูการ์ดก็ไม่ธรรมดาน่ารัก
แล้วสีสาน
หวานแหววที่สุดนะครับผม
อ๋อแล้วแล้วแม็กเข้าไปที่การ์ดเอาการ์ดไปด้วยแม็กเข้าไปด้วยรู้ของใคร
อ่า คือบางคนอาจจะลืมเอาการ์ดมาอะไรอย่างนี้เออก็เลยเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนั่นแหละนะครับ <laughs> มีมีหลายธีมแล้วก็มีหลายกิจกรรมให้เล่นอากดกันไปแล้วแต่นะครับ
ได้เนาะฉันคิด โอ้โหดูเสื้อ
ส่วนนี้พิธีกรคุณอ้น
สีสันไม่ดีก่อน จ้างคุณไก่คุณอ้นเลยเหรอจ้างพี่ไก่คุณอ้นเลย
อ่า
อ๋อ
แล้วก็มีมีศิลปินอีกหลายหลายคน ที่ไปเป็นศิลปินรับเชิญก็คือไปร้องเพลงในงานนี้นะครับอ่ารุ่นพี่โอ๊คทั้งนั้นเลย
สีสีเสื้อผ้า
คุณต้อมเรนโบว์อย่างงี้
อ่าอ่าอ่าชอบโอ้ยเมื่อกี้เพิ่งจะเห็นในรายการตีท้ายครัว
อ่าคุณชมพูฟุตตี้อย่างงี้ เอ อตีท้ายครัวอ่าคุณแหม่มพัชริดาเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าบ่าวก็บอกว่าผมแต่งผมคบหากับเจ้าสาวเนี่ยมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ศิลปินที่เห็นทั้งหมดเนี่ยผมชอบเองแหละส่วนตัวก็เลยเชิญมาด้วยนะครับซึ่ง การจัดงานครั้งนี้ต้องการให้แปลกแล้วก็เตรียมงานกันตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีนะครับส่วน ไอโฟน หก plus ที่แจกเนี่ยเป็นการคืนความสุขแล้วก็เป็นการขอบคุณแขกที่มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่มีเครื่องเดียวนะ ไม่ใช่แค่คืนหมดทุกคนที่มาร่วมนะครับผมมีเสียงเจ้าบ่าวด้วยครับ
วันนี้เราตั้งใจจัดงานให้แปลกนะครับ เพราะว่าปกติเราไปงานเลี้ยงที่ไหนก็จะมี นักร้องงานเลี้ยงเยอะ <laughs> วันนี้เราก็เลยขอนักร้องรุ่นอมตะนิรันดร์การครับ เพราะว่าทางคนเหนือเนี่ยเขาจะถือให้นักร้องคนที่เป็นคู่กัน แล้วก็มาอวยพร ให้แก่คู่บ่าวสาวจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ วันนี้ก็เลยถึงเชิญพี่ชมพูพี่แหม่มพี่ต้อม แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากพี่บุ๋มแฟนพี่ชมพูจากอดีตสมาชิกวงปุยฝ้ายมาร่วมงานครับ แล้วก็วันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณแขกนะครับ เจ้าบ่าวก็แจก iPhone หก Plus ให้กับแขกที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยครับ อยากให้แขกที่มาร่วมงานกับเราสนุก และถือว่าเป็นงานที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีซึ่งกันและกันครับ
เตรียมการไว้นานแค่ไหนฮะ
เตรียมการไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วครับ แล้วก็เราอยากให้ทุกคนแบบ มาแล้วไม่ต้องเกรง ปกติเราไปงานแต่งงานทุกคนก็จะต้องเกรงจะต้องกลัวคนนั้นคนนี้แต่งานของเรานี่คือ อยากให้ทุกคน สลัดภาพความเป็นยศคนตำแหน่งออก และให้ทุกอย่าง enjoy ตัวเองเต็มที่ ทุกคนมีความหลังมีความทรงจำที่ดีมาฟังเพลงดีๆวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีความรู้สึกดี และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ
ครับ
หน้าตาแห่งความสุขโอ้เป็นคัพเค้กเลย
อ่า
คือแปลกทุกอย่างอะงานเนี้ย
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็เป็นงานคู่หนึ่งที่ลำปาง